สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมนะครับเป็นตัวกระบะ4ประตูนะครับวันนี้เป็น Wildtrak นะครับ 4x4 ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะครับนี่แล้วก็คันนี้ใส่ชุดแต่ง HAWK ครับ นี่เราไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะชุดแต่งตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งนะครับที่ต้องบอกออกเลยนะว่าตอนแรกๆออกมาเนี่ยได้รับความนิยมมากๆเนาะแต่แล้ว ชุดแต่ง Raptor ก็เข้ามาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับจุดเด่นของเขาก็คือมันเป็นตัวครอบเข้าไปนะครับเป็นแบบชุดแต่งแบบครอบเข้าไปนะครับอารมณ์มันก็จะเหมือนพวก เขาเรียกอะไรครับชุดแต่ง Y นะครับแต่ก่อนนี่บี้กันมาเลยนะครับอารมณ์มันก็จะเหมือนพวกวิกเตอร์นะครับพวกนี้คือใช้กันชนเดิม นะครับใช้กันชนเดิมแล้วใส่ชุดครอบเข้าไป นะฮะก็เผื่อบางท่านชอบเนาะเพราะว่าถ้าเกิดบางคนไปเล่นชุดแต่ง Raptor ชุดแต่ง Raptor นี่คือการเปลี่ยนกันชนแล้วนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับชอบเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับพามาดูชุดแต่งนะครับแล้วก็ตัวรถกัน นี่เลยครับ Wildtrak 2.0 Bi-Turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ10 speed นะครับคันนี้ก็ แรงม้าสูงสุด210แรงม้านะครับแรงบิด400 500นิวตันเมตรขอโทษครับแรงบิด500นิวตันเมตรนะครับนี่เดี๋ยวพามาชมสีเป็นสีดำนะครับ สีดำนะรถเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้ ชุดแต่งนี้สามารถใส่กับกระจังหน้าอันไหนก็ได้กระจังหน้าเดิมก็ได้นะครับจะใส่แบบกระจังหน้าของนี่รุ่นนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเบอร์ป้ายไว้ก่อนเห็นไหมครับจะใส่กับกระจังหน้าแลนดอนก็ได้นะครับใส่ได้หมดหรือจะใส่กระจังหน้า FORD แบบนี้ก็ได้ นะครับจะใส่กระจังหน้าวิกเตอร์ก็ได้นะครับคันนี้เลือกใส่กระจังหน้า FORD นะครับก็ ทำเป็นสีดำด้านทั้งหมด นะฮะท่านใดต้องการเปลี่ยนตัวหนังสือหรือทำเป็นสีดำเงาแจ้งได้นะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับเพื่อให้ดู คมนะครับดูจิกมากขึ้นนะเห็นไหมนะครับที่สำคัญเนี่ยเขาไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับ แล้วก็ มาที่ตัวชุดแต่งครับ ชุดแต่งก็จะมีคิ้วล้อนะครับนี่คิ้วล้อแบบนี้ นะครับทรงแรปเตอร์เนาะ6 นิ้วเดินด้วยยางแบบนี้แล้วก็เป็นด้านหน้านะครับ เป็นสเกิร์ตหน้าทับเข้าไปชายกันชนก็ทำเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ พวกสีพวกนี้ครับที่เป็นดำด้านเนี่ยเราเลือกทำดำเงาทำกราไฟต์ทำอะไรก็ได้นะครับอ่ะระบบตัวรถรุ่นนี้ก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้านะครับเป็น Matrix LED นะครับ วิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แยกสูงต่ำนะครับ หลอดเป็น LED มีระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ กล้อง 360 องศา มีระบบรักษาเลนนะครับ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go มีห่วงลากนะครับ รถรุ่นนี้มีระบบเตือนการหลับในด้วยนะฮะ นี่ นะ ตัวคิ้วล้อนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใส่กับล้อเดิมเนี่ยนะครับ บางท่านก็บอกว่าโอเค บางท่านก็บอกว่าหุบก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าของรถนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะฮะ จะใส่ล้อแต่งให้มันพอดีออกมาก็ได้นะครับ ช่วงล่างครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อเดิมเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟขนาด 18 นิ้ว ยางก็จะเป็นกู๊ดเยียร์255 65 R18 ดูตอนใส่ชุดแต่งปุ๊บใส่ล้อแล้วล้อดูเล็กเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ดูนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ จะใส่แบบไหนเนาะ มีแก้มนะครับไบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน ตัวครอบจะเป็นสีเทากาไฟ ไฟเลี้ยวครับ ตัวนี้เป็นตุ่มกล้อง 360 องศานะไว้มองด้านข้าง มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีตัวเตือนจุดบอดนะครับ blind spot นะ เป็นไฟสีส้มๆราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับในตัว Wildtrak กันสาดคันนี้ใส่กันสาดแต่งนะครับ กันสาดแต่งเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ สังเกตง่ายๆนะมีตัวหนังสือนะครับ หรือบางคนอาจจะไปลบออกนะครับ กันสาดแต่งเนี่ยมันจะสุดขอบเห็นไหมสุดขอบบนสุดขอบหลัง นะครับ สุดขอบแบบนี้เห็นไหม จะไม่เหมือนกับของแท้ที่เป็นทรง slim จะเล็กกว่าเนาะ อ่ะฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เบ้ารองมือ นะครับคันนี้ติดเป็นสีดำด้าน มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีระบบ smart key touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้นะครับ เพียงแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัว นะครับ บันไดเป็นขอบเงินนะครับ จะไปรับกับตัว ราวหลังคาแล้วก็ตัว sport bar เนาะ sport bar ก็เป็น2ชั้นแบบนี้ นะครับ sport bar เป็น sport bar 2ชั้นแบบนี้นะครับ คันนี้ใส่ครอบฝาถังน้ำมัน นะครับ มี บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED นะครับ เป็นเต็มระบบเลยนะครับ บางคนเรียกว่าไฟตัว E อ๋อ ผมก็เข้าใจแล้ว เป็นไฟตัว E นะครับ นี่นะฮะ ก็4x4ก็จะเป็นไฟตัวนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีกุญแจไขล็อกฝาท้าย มีกล้องฝังที่โลโก้ นะครับ ฝาท้าย Easy Lift นะครับ ก็น้ำหนักเบา นะครับ มีเหล็ก torsion bar นะครับ คันนี้ก็ใส่ตัวโช้ค slow down เข้าไป นะครับ นี่ใส่ตัวโช้ค slow down เข้าไป นะครับ ด้านหลังมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์ แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับ เป็นปลั๊กไฟบ้านนะ น้ำหนักเบาทั้งขึ้นทั้งลงครับอย่างนี้ กันชนท้าย นะครับเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรก นี่ให้ดูนะครับ เราจะได้ดูกัน ในเรื่องของมิติตัวรถเนาะบางทีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยใส่ชุดแต่งมาถ้าไม่เปลี่ยนล้อเป็นยังไงนะครับเนี่ย แล้วเนี่ยคิ้วล้อมันจะออกมา เห็นปะนี่กับล้อหน้านะ บางท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ออกไปอย่างนี้แล้วไปเปลี่ยนล้อเองที่หลังได้ไหมได้นะครับเอาที่สะดวกนะครับเอาที่ลูกค้าคิดว่าโอเคสำหรับลูกค้าที่สุดนะครับของผมเนี่ยได้ ทุกแบบนะครับมีอะไรซื้อขายคุยกันตรงๆนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ